มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาโดดไปแล้วครับ จังหวะนี้โอ้โห ลุ้นเลยครับ ลุ้นเลยยังไง ส้มว่าไงส้ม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 ว่ายังไงโอ้ส้มยังไม่เข้านะ ไปครับไหลต่อไหลต่ออุ้ยอั่งเปาอั่งเปาว่าไง อั่งเปาไม่เข้าโหถุงเงินมาเฉย ประทัดก็ได้ประทัดก็ได้โอ้โหรอนานอย่างนี้หัวร้อนแล้วเฮ้ย ยังไงดี ขอทองก้อนอั่งเปาก็ได้มา อั่งเปาว่าไง อั่งเปาเต็มเต็มคูณ10ครับผม ไปครับแดบโชว์ไปทีมา รับรางวัลอยู่ที่ ไปครับไหลครับรางวัล super mega ที่ 1,000 นะครับโอ้
แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายปั่นด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง sonjon Slot ครับอ้าวแล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Fortune Ox หรือเกมวัวแห่งโชคลาภนะครับ เอาละครับ วันนี้จะปังจะเฮงหรือไม่อ่ะ เดี๋ยวไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะ ไปครับ มับ ปัส ครับทองก้อนคือแพงสุดนะครับประทัดคือถูกสุดจ่ายน้อยสุดนะ เวลาเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้นะวิ่งปุ๊บปุ๊บ นี่เข้าครบมันจะคูณ10นะครับ อันนี้คือรายการเข้ารางวัลนะครับ เยี่ยมไป ไม่มากไม่มายนะ ไปดู bet มากสุด bet เยอะสุด 4,000 ครับ bet ต่ำสุดๆก็คือ bet 1มาเดี๋ยวผมขอเริ่มที่ bet 3ก่อนเลย ไปครับ auto 30ครับไปเทอร์โบไปเลย เยี่ยม โอ้ยโอ้โหมาไวครับมาไวไปไวครับ วันนี้ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรครับตามในกลุ่มเทเลแกรมมาเหมือนเดิมนะ เห็นเขาแนะนำปั๊บเราแอบอ่านปุ๊บเราเล่นตามเลย โอ้โหนิ่มๆไปนิ่มๆไปจังหวะนี้ ไปนิ่มๆก่อน60ครับ ไปไหลต่อครับขยับ bet 5ครับ auto เช่นเคยครับ ลุยครับ ใส่ไปมับยังไง โอ้โหวายมาโอ้เชื่อมช็อตนี้ครับอุ้ยวายช็อตนี้โอ้ไม่ได้โอ้ประทัดได้เก็บเล็กเก็บน้อยมาหมดเอาครับตัวสีทองครับโอ้โหไม่โดดครับ ไม่โดดแต่เข้ากล่องทองครับได้มาอีก100นะรางวัลก้อนโตของเราไปครับ ไปใส่ต่อครับ ว่าไง โอ้โหไปอุ้ยมาครับโอเคอุ้ยวายช็อตนี้เต็มจอครับเอาเรื่อง ของจริง มาครับโอ้โหไปครับอย่างนี้ต้องขยับต่อเลยแตกอย่างนี้ไป bet 10เลยครับใจชื้นขึ้นมาใส่ต่อใส่หนัก จัดไปอย่าให้เสีย ลุยต่อลุยลุย ยังไง ลุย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  จัดไปไฟกะพริบ ได้ส้มมา2แถว โอ้วายโอ้ย ไม่โดดนะเอ้ยนี่โดดไหมไม่โดดอีก อ๋อแต่ได้ประทัดมาแถวนึงไม่เป็นไรไป อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาโดดไปแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห ลุ้นเลยครับ ลุ้นเลยยังไง ส้มว่าไงส้ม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 ว่ายังไงโอ้ส้มยังไม่เข้านะ ไปครับไหลต่อไหลต่ออุ้ยอั่งเปาอั่งเปาว่าไง อั่งเปาไม่เข้าโหถุงเงินมาเฉย ประทัดก็ได้ประทัดก็ได้โอ้โหรอนานอย่างนี้หัวร้อนแล้วเฮ้ย ยังไงดี ขอทองก้อนอั่งเปาก็ได้มา อั่งเปาว่าไง อั่งเปาเต็มเต็มคูณ10ครับผม ไปครับแดบโชว์ไปทีมา รับรางวัลอยู่ที่ ไปครับไหลครับรางวัล super mega ที่ 1,000 นะครับโอ้โห สุดยอด ไปครับ auto เหมือนเคยไม่ต้องอะไรมากไปยาวๆนะ ใส่ไปใส่เต็มใส่จัดหนัก ประทัด โอ้โหมาโอ้โหอันนี้อะไรทองก้อน แหมเอาเรื่องได้รางวัล mega ที่800ไปครับโอ้โห2แถวนี้ปังๆเลยนะ ไปลุย bet 20ว่าไงวัวจะทองทองไม่โดดโอ้โหเอายังไงโดดได้ไหมไม่โดด โอ้โห มาเอาอั่งเปามาก่อน ว่าไงดีว่าไง โอ้โหยังไง โอ้ นิ่งเลยครับนิ่งเลยครับโอ้โหมา แม่มาแบบงงๆครับผมโอ้โห รับรางวัล super mega ที่ 2,000 นิ่มๆไปจังหวะนี้ ใส่ไปใส่เต็มครับจัดไป bet 30ครับขยับเรื่อยๆครับ auto ที่50ครั้งครับลุ้นต่อยาวๆไปครับฮึบหน่อยฮึบฮึบฮึบมาดิฮึมายังไง นิ่ง นิ่งยาว นิ่งยาวๆเลย โอ้โห มาครับวัวทองวัวทองโดดไหมโดดไปอีกแล้วเอาเรื่องนะ เอาเรื่องเลย ไงยังไงซิ อะไรก็ได้นะจังหวะนี้อะไรเข้าก็ได้นะ อะไรเข้าก็ได้นะเต้นรอเลยครับเต้นรอเลยครับอะไรก็ได้นะ อะไรโอ้โห ทองก้อนไม่มาเลยประทัดก็ได้มา ประทัดโอ้โห โอ้นิ่งเลยยาวเฮ้ยอ่างเปาอ่างเปายังไง อ่างเปามา เอาเรื่องโอ้โหเฮ้ย เบ็ดนี้ ของจริงครับเขาบอกมานะพี่ๆเขาแนะนำมาผมก็จัดไป รับรางวัล super mega ที่ 3,000 จัดไปพอเลยนะ โอเคครับวันนี้เรามากับทุน120นะกำไรเน้นๆเลยเต็งๆไป 6,000 นะ โอเคครับใครที่อยากเล่นเกมเหมือนผมครับก็ลงไปดูใต้คอมเมนต์ได้นะครับเรามีกลุ่มให้เข้าด้วยส่วนคนที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง sonjon Slot ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคน มากๆนะครับขอบคุณครับ
เอ็มนี่เป็นทีเขียนว่าบาร์บีเช้าตุรกีเย็นก็ไป ที่ไปโตเกียวก็ไป แต่ว่านาฬิกาเพราะ พี่ไม่โคตรเผ็ดพี่ไม่โคตรฮอตน้องไม่เผ็ดทองจะโดนไฟช็อตคืนนี้วัดกันว่าจะเป็นไฟน็อตพาไปฮอตป๊อปแตกก็ไม่เอ็กซ์ไฟลุก